วันนี้กลับมาพบกับ มิสเตอร์ แอนด์ มิสซิส เกมเมอร์ นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับ patch ศูนย์จุดเจ็ด ของเกม amikinsurvival เนาะ ล่าสุดที่เผยออกมาน่าจะเป็น Exp Capsule ครับ เท่าที่ผมดูเนี่ยมันจะมี ห้า สีก็คือ ห้า ธาตุนะครับ ตามหลักมอนที่มันมีอยู่ในตอนนี้ใน amikin ส่วนการ craft เนี่ยที่ผมดูคร่าวๆเนี่ยน่าจะ craft จากโต๊ะนี้ครับ ก็คือโต๊ะปฏิบัติการ อาร์มิเกียเนี่ย ประโยชน์ของมันเท่าที่ผมดูน่าจะเป็นการเพิ่มเพิ่มเลเวล EXP อะครับ คือสมมุติเราเราจะไม่เอามอนเข้าทีมอย่างเงี้ยไปฟาร์มใช่ไหมครับ สมมติมอนตัวเนี้ยของผมเนี่ย เอมเบอร์เนี่ยเลเวลสี่สิบอย่างเงี้ยพวกผมขี้เกียจเอาไปฟาร์มไหมผมทำไงดีวะผมก็แค่ craft E Exp Capsule ไฟอะครับ แล้วก็มาเพิ่มเลเวลให้มันได้อย่างเงี้ย มันก็ประหยัดไป แต่ผมว่าส่วนผสมหลักๆ น่าจะมีตัวเนี้ย พวกแก่น ผมว่ามีแน่ๆแก่นอัคคีเนี่ย แล้วก็อาจจะมีตัวนี้ เอ่อไม่ใช่เอ่อไอไอตัวเนี้ย น่าจะเป็นตัวเนี้ยครับ เนี่ยตัวเนี้ย ผมเมล็ดเน็กซัสเนี่ย กับตัวเนี้ยผมว่าน่าจะมีแน่ๆ แต่ผมไม่มั่นใจว่าจะมีตัวนี้หรือเปล่า ผมผมกลัวน่าจะมีอ่ะ ถ้ายังไง patch มันยังไม่อัปเดต ถ้าใครฟาร์มไว้ก็ฟาร์มตุนไว้นะครับ มันมันก็ช่วยผมว่ามันช่วยได้เยอะ แต่ผมยังไม่รู้ว่า EXP มันคูณเท่าไหร่ไว้ ถ้าผมได้ข่าวมายังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้อีกทีนึงนะครับ ไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ